กินสองคนมีความสุกมันหายแล้วายเอ้าชื่อเาไม่ใช่มีอยไมกนะเอ้าูอ่นะมึงตมายูน้ำกูเลยกูบวหับมึงมีมยทิมกระามาแล้วมันเทิมย่อนแขวมันหาย <c oughs> มวรับแล้ว เอาทีมไปมีผู้ใหม่แล้วอยู่กันอยู่คะแนนย้ำยำกูนองอันยามากกูอันย้ำกูน้องอันกูอ่ะกกูมึงไปอยู่กลางนางอยู่กันอยู่ มึงเอามจะบอนีกันนีไรวยไ้จับเปกูแน่จับจับเปกูแน่เฮ้ยจับเปกูแน่ไอ้่ดิมาจับแกนี้จับควรบังน้ดนันมีน้ำใา้จับมึงไล่จับตาไนเอาเร็วเรมึงเนาะโอ้ยโดนจับ ทีห้เข้ามาแล้วข้าพร้อมนะพีดพร้อมนะอื้อมนะเร็วรับขาญมารับาญอะ่ะรัคขานง่ายหนึ่งสองสามสี่้า 6 1 2 3 4 สองคนมีความสุขมันหายแล้วหาเอาชื่อพ่อไม่ใช่นีอทิมเนี่ยเอ้ากูว่น่นะมึงมาตอกมายูน้ำกูเลยกูบวชมึงมีอท,มทิมไอ้ิไี่นทิมามาแล้วทุซามันเามนนมันทิมย่อนแขวมันหาย่เมีอะไบวชเว พอาทีไปมีผู้ใหม่แล้วอยู่กันอยู่กคะแนนยังยักูนองอนยังมากวันอายุทีมายังกูนอนกับพวกกูมึงไปอยู่กลางาอุ้ยอยู่กันอยู่ สบีก็พัวกูนะเุเอามาจะบอนี่กับนี่ไรห่วย